ทั่วโลกมองเขมรเป็นหมาหัวเน่า ความจริงประเทศไทยเราเนี่ยนะสามารถจัดการเขมรได้ ด้วยตัวเราเองเลย แล้วเผลอๆนะเราจะได้ทวงความชอบธรรม ของประเทศไทยเนี่ย นะครับกลับมาสักทีวันนี้เราเสียดินแดนให้เขมรไปเยอะมากเลย แล้ววันนี้ในขณะที่ชาวโลกกำลังหมั่นไส้เขมรเนี่ยครับ แค่เขาไม่ต้องมายุ่งนี่นะครับนะ เราพอใจแล้ววันนี้นะสิ่งที่ประเทศไทยควรทำคือไม่ควรให้ประเทศไหนเข้ามาแทรกแซง ปล่อยให้เราเคลียร์กับเขมร วันนี้ความชอบธรรมมันอยู่กับประเทศไทยฉะนั้นไม่มีความจำเป็นใดๆเลยนะ ที่ใครจะเข้าต้องเข้ามายุ่ง ให้เราใช้แสนยานุภาพทางทหารจัดการกับเขมรซะ เราควรจะถือโอกาสนี้เอาเขาพระวิหารคืน วันนี้เป็นความชอบธรรมของประเทศไทยนะครับ นะที่ประเทศกัมพูชามันหาเรื่องเรา ยิงโจมตีใส่เป้าหมายที่เป็นพลเรือนวันนี้ ฮุนเซนอยู่ในสถานะ อาชญากรสงคราม มันจึงไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องเจรจา จะเจรจาหาพ่อมึงเหรอ ผมเห็นไอ้พวกหลายๆคนนักวิชาการมึงเรียกร้องให้เจรจามึงจะเจรจาทำส้นตีนอะไร ใช่ไหมครับ วันนี้เขมรมีทางเลือกเดียวคือมึงต้องยอมแพ้เท่านั้น มึงต้องยอมจำนนเท่านั้น ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องให้ประเทศไหนมาเป็นตัวกลางในการเจรจาวันนี้ ฮุนเซนต้องรับโทษเท่านั้น นะ กูงงมากเลยครับวันนี้ ประเทศเราเนี่ยสามารถจัดการกับเขมรได้อย่างง่ายดายมาก โดยมีข้อแม้ว่าไม่ควรมีประเทศไหนเข้ามาแทรกแซง นะวันนี้ต้องคิดอะไรเยอะๆหน่อยพวกมึงอย่าโลกสวยนะกูรำคาญมากอีด็อกเตอร์ส้นตีนละเนกอีนักวิชาการอะไรทั้งหลายแหล่นะและไอ้หัวเหม่งนั่นด้วยนะ วันนี้ไม่ควรจะมีการเจรจา วันนี้มีทางเลือกเดียวเท่านั้นคือ ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตต้องยอมจำนนนะครับ เพราะมึงเป็นคนก่อเรื่อง วันนี้เราไม่สนใจเลยเราลุยอย่างเดียว สิ่งที่เราควรทำคือต้องล็อบบี้จีน ว่าอย่าเข้ามายุ่ง ใช่ไหมครับวันนี้เราต้องล็อบบี้จีนอย่างเดียวว่าอย่ายุ่ง แล้วเราก็ต้องไม่ให้ ชาตินาโต้เข้ามายุ่งด้วย เพราะวันนี้จีนเขาระแวง ว่าประเทศไทยเนี่ย จะ ยอมให้นาโต้เข้ามาแทรกแซงเพราะว่านาโต้ มีเป้าหมาย คือจัดการกับจีน เราไม่ควรที่จะต้องเป็นเครื่องมือของใครนะครับ พวกมึงต้องคิดอะไรให้ลึกซึ้งกว่านี้นะกูงงมากพวกมึงเป็นนักวิชาการไปสายวะ มึงไม่ควรที่จะแบบ โลกสวยขนาดนี้เลยนะวันนี้ประเทศไทยมีความชอบธรรมมากที่จะบุกยึดกรุงพนมเปญ เขมรต้องยอมแพ้เท่านั้นนะวันนี้มึงยิงถล่มโรงพยาบาลมึงยิงถล่มโรงเรียน มึงฆ่าพลเมืองไทยมึงเป็นอาชญากรสงครามแล้วแต่ประเทศเราถล่มเป้าหมายทางทหารล้วนๆมึงจะเจรจาพ่อมึงหรือไง ควาย โง่ อวดเก่งอวดดี วันนี้ผมเหนื่อยมากเลยผมอยากจะคุยเรื่องนี้แต่เช้าพอดีผมมันไม่ว่างครับพวกมึงอย่าเสลอ วันนี้เราได้เปรียบทุกประตูนะครับวันนี้เราต้องรีบปิดเกม เราจะปิดเกมเขมรได้คือต้องไม่มีมือที่สามเข้ามาแทรกแซงถ้ามึงปล่อยให้พวกนาโต้เข้ามาแทรกแซงจีนก็ต้องกลัวดิครับว่าไทยจะเข้าข้างนาโต้แล้วก็ไปคุกคามจีนจีนก็จำเป็นต้องสนับสนุนเขมร วันนี้คุณเห็นไอ้เขมรเป็นหมาบ้าเนี่ย รบวุ่นวายแล้วเพื่อจะลากให้กับพวกบรรดานานาชาติเข้ามาแทรกแซงเข้ามาเจรจาเข้ากันแล้วแต่นะถ้าประเทศไทยเปิดประตูให้พวกนาโต้เข้ามานะ จีนก็จำเป็นที่ต้องหนุนหลังเขมรครับเพื่อจะถ่วงดุลอำนาจในภูมิภาคอาเซียน ควายเอ้ยโง่ซะบ้าง เป็นนักวิชาการภาษาอะไร อีหมอนั่นด้วยนะอีนายแพทย์ที่เป็นทหารนั่นดิมึงอย่าเยอะมึงอย่าโลกสวยนี่คนไทยตายไปเท่าไหร่แล้ว วันนี้เขากำลังเป็นฆาตกรเขาคืออาชญากรสงคราม เขาต้องถูกนำตัวมาดำเนินคดีเท่านั้น มึงจะเจรจาวันนี้ไม่มีความจำเป็นใดๆทั้งสิ้นต้องเจรจา มึงต้องเอามันมาเข้าคุก วันนี้เนี่ยคุณก็เห็นอยู่ว่าทั่วโลกก็เห็นอยู่ ว่าเขมรแม่งยิงถล่มด่าไปหมด ไม่สนเป้าหมายเลยว่าจะเป็นพลเรือนหรือเป็นโรงพยาบาลโรงเรียน เขาเป็นอาชญากรสงครามไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้ไม่มีการเจรจาเขมรต้องยอมแพ้สถานเดียวเท่านั้น แล้ววันนี้นะสิ่งที่มึงต้องทำ ไม่ใช่เป็นลากนาโต้เข้ามาเพราะมึงรู้หรอกว่าจีนเขาระแวงนาโต้กูไม่ได้เข้าข้างจีนกูไม่ได้เป็นฝักฝ่ายจีนแต่กูไม่อยากให้จีนเข้ามายุ่งเพราะประเทศไทยจะกลายเป็นสมรภูมิทดลองอาวุธของชาติมหาอำนาจมึงอยากเป็นยูเครน2หรือไง วันนี้เราสามารถจัดการเขมรได้ในตัวเราเองฉะนั้นเราต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้นานาชาติเข้าแทรกแซงแต่ให้นานาชาติจับตามองดูนะว่าวันนี้เขมรผู้นำเขมรเป็นอาชญากรสงคราม กรณีนี้เท่านั้น ดังนั้นเราต้องรีบเผด็จศึกปิดเกมถ้ายืดเยื้อนะครับ ท้ายสุดนะครับถ้าสงครามยืดเยื้อนานาชาติก็จะเข้ามาแทรกแซง คุณดูรายชื่อนะครับประเทศที่มาประกาศสนับสนุนข้างเราเนี่ยนะคุณดูแต่ละตัวนะครับ นะมึงดู กูไม่ได้สนใจเลยจีนเลยวันนี้กูสนใจประเทศไทยกูเนี่ยนะ กูดูดิครับวันนี้นะครับ ประเทศที่ประกาศตัวพร้อมสนับสนุนประเทศไทยตอนนี้ก็คืออเมริกา อเมริกาคือ คู่กัดของจีน ถ้าเกิดอเมริกาเข้าข้าง ไทย แล้วมาใช้ไทยเป็นฐานจีนก็ยิ่งระแวง นะ ฉะนั้นมันจะยิ่งทำให้จีนยิ่งจะต้องเข้ามาสนับสนุนเขมร ฉะนั้นวันนี้ต้องไม่ให้อเมริกาเข้ามายุ่ง เพราะเราประเทศเดียวจัดการเขมรได้อย่างสบายมาก แคนาดาก็คือไข่กระเป๋งของ อเมริกา ไม่ถูกกับจีน เยอรมันก็คืออะไรครับพี่ใหญ่นาโต้ พี่ใหญ่ของ EU พี่ใหญ่ของยุโรปไม่ถูกกับจีน วันนี้นะ สำนักงานนะครับ อินโดแปซิฟิก2อยู่ที่สถานทูตเยอรมันที่ประเทศไทยนี่นะครับ นะสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนก็นาโต้ไง ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น อินเดียคนเหล่านี้ล้วนอยู่ตรงข้ามจีน ใช่ไหมถ้าเกิดคนเหล่านี้ สนับสนุนประเทศไทยคุณว่าจีนจะยิ่งระแวงหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้เราต้องให้เขาอยู่เฉยๆไม่ควรลากเขาเข้ามา เอ้ามีสองประเทศ อินโดนีเซียกับมาเลเซีย เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟัง วันนี้นะประเทศที่ประกาศตัวอยู่ข้างไทยนี่นะครับ สิงคโปร์อเมริกาแคนาดาเยอรมันสวีเดนสวิตเซอร์แลนด์ออสเตรเลียญี่ปุ่นอินเดีย ประเทศเหล่านี้ล้วนมีประเด็นกับจีนครับ วันนี้จีนระแวงไทยครับ ฉะนั้นถ้าเกิดเราไปล็อบบี้จีนว่างานนี้ เราไม่ยอมให้ประเทศเหล่านี้เข้ามายุ่งเราจะจัดการปัญหาเราเองเราควรจะต้องให้จีนเนี่ยครับเป็นคนบีบเขมรครับ แต่ไม่ใช่ให้พวกอเมริกาแคนาดาเยอรมันพวกนี้มาบีบเขมรเพราะพวกนี้มาบีบเขมรนี่ จีนจำเป็นต้องช่วยเขมรนะครับ เพราะจีนก็ต้องการใช้เขมรเป็น proxy war นะครับเป็นสงครามตัวแทนในการต่อต้านนาโต้ ดังนั้นมึงไม่ควรที่จะทำให้จีนระแวงครับวันนี้มึงต้องล็อบบี้จีนแล้วว่าเอ้ยจีน โอเคนะงานนี้เป็นเรื่องระหว่าง จีนไอ้เป็นเรื่องระหว่างไทยกับเขมร ดังนั้น จีนอย่ายุ่ง เพราะถ้าจีนยุ่งเราเก็บมันไม่ได้แล้วครับ ต้องทำยังไงก็ได้ให้จีนเนี่ยไปบีบเขมรให้ยอมจำนนแต่ไม่ใช่ไปบีบให้จีนต้องไปช่วยเขมรนะครับ คุยแล้วไม่บอกเป็นนักวิชาการเก่งกาจคุยอะควายโง่ก็ยังก็ควาย และคนไทยนะมันเนี่ยเสพข่าวแล้วพวกคุณไม่เสียสติกันหรือเปล่า คุณจะชัยโยโห่ร้องคุณไม่รู้เหรอวันนี้ ตอนนี้นะ มันอยู่ในช่วงอะไรเขาเรียกว่า เขาเรียกอยู่ในสภาวะสงครามนะ สถานการณ์โลกครับวันนี้ ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สภาวะสงคราม ใช่ไหมวันนี้คู่กรณีที่กำลังจะก่อสงครามโลกก็คือจีนกับอเมริกา จีนนี่ไม่อยากจะมีสงครามหรอกครับเพราะจีนกำลังได้เปรียบกำลังกำการค้าเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยแต่อเมริกายุโรป นาโต้หนี้ท่วมหัว ถ้าเกิดโลกสงบสุขจีนยิ่งทิ้งไปไกล ฉะนั้นวันนี้พวกนี้ต้องการให้เกิดความวุ่นวายต้องการให้เกิดสงคราม เขาทำให้เกิดสงครามในยุโรปไปแล้วในตะวันออกกลางไปแล้วเหลือที่เอเชีย วันนี้เขาจะใช้ไทยเนี่ยนะเป็นตัวจุดชนวน เพื่อให้จีนสนับสนุน แล้วไอ้กัมพูชาวันนี้ประเทศมันกำลังจะล้มละลายเนี่ย วันนี้มันถึงยิงแหลกครับเพื่อจะลากให้หลายๆประเทศต้องเข้ามาวุ่นวายในเรื่องนี้ครับฉะนั้นเราต้องรีบปิดเกมเขมร ใช่ไหมครับแล้วก็ต้องให้จีนเนี่ยอย่ายุ่งด้วย ดังนั้นการที่มีชาติตะวันตกเข้ามาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นผลดีกับเราเลยนะครับ ไอ้พวกนี้มันฉวยโอกาส จะล็อบบี้ยังไงก็คือ ยุ้ยจัดการ จัดการให้หมดใครกวนตีนจัดการให้หมด มึงก็ที่ไม่รู้เลยกูเนี่ยรู้เรื่องเยอะที่สุดละ วันนี้เขมรเนี่ยมันกำลังจะประเทศล้มละลายมึงก็รู้อยู่ ใช่ป่ะวันนี้มันต้องการที่จะทำยังไงก็ได้ ให้โลกเข้ามาช่วยไทย เพราะจีนต้องการให้จีนระแวงไทย ถ้าจีนระแวงไทยจีนก็ต้องสนับสนุนเขมรแต่ถ้าวันนี้เราไม่ให้เขมรไม่ให้นาโต้เข้ามายุ่งกับเราเนี่ย จีนเขาก็สบายใจระดับหนึ่งนะ มึงไม่รู้หรือว่าวันนี้นาโต้มันต้องการให้เกิดสงครามให้โลกวุ่นวายเพื่อจะให้เศรษฐกิจโลกพัง มันต้องการ reset โลก แต่จีนเขาไม่ได้ต้องการสงครามโลกแต่เขาไม่กลัวที่จะมีสงคราม มึงอ่านเกมกันนี่อ่านไม่ออกอีก วันนี้ต้องจับตัวฮุนเซนมาขึ้นศาลโลกเท่านั้น เพราะมันเป็นอาชญากรสงครามมึงจะเจรจากับมันได้ วันนี้แค่ลำพังประเทศเราเนี่ยก็สามารถจัดการมันได้อยู่แล้ว ถ้าจีนไม่เข้ามายุ่งผมว่างานนี้เราปิดเกมได้ใน7 วันเนี่ย แต่ถ้าจีนเข้ามาวุ่นวายครับ วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศไปเสลออะไรอยู่ที่นั่น วันนี้ต้องล็อบบี้ว่าทุกคนอย่ายุ่งมันเป็นเรื่องราวความขัดแย้งแล้วเรากำลังถูกย่ำยีเรากำลังถูกรังแกเรามีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวเอง เราไม่ได้เป็นฝ่ายก่อเหตุ ถ้ามึงจะวุ่นวายมึงไปวุ่นวายกับเขมรอย่ามาวุ่นวายกับไทย วันนี้นะอย่าลืมว่าทั้งฮุนเซนฮุนมาเน็ตเขากลายเป็นอาชญากรสงครามไปเรียบร้อยแล้วนะ เพราะมึงโจมตีเป้าหมายที่เป็นพลเรือน มันไม่ได้โจมตีเป้าหมายทางทหารมึงจะเจรจาอะไรกับอาชญากร ก็เหมือนกับไอ้โจรใต้เนี่ยมึงจะไปเจรจากับมันนะโจรก็คือโจรน่ะ มึงเป็นคนดูแลยุทธศาสตร์ยังไงกันวะ ขนาดกูไม่ได้จบทางด้านนักการทหารมากูยังมองออกเลยว่าวันนี้นะครับการเมืองในระดับนานาชาติเนี่ย เราต้องเอาความถูกต้องนะครับ ถ้ามึงไปเจรจากับมันเนี่ย มึงมีอะไรหรือเปล่ามึงกำลังจะขายชาติหรือเปล่า ใครก็แล้วแต่นะที่สนับสนุนให้มีการเจรจามึงกำลังขายชาติ วันนี้เราจะต้องจัดการกับเขมร เราจะต้องเอาตัวผู้นำเขมรมา ดำเนินคดีในฐานะอาชญากรสงคราม สถานเดียวเท่านั้น ไอ้เรียกร้องเจรจาเจรจามึงจะเอายื่นความได้เปรียบให้เขาไปทำไม วันนี้ต้องถล่มอย่างเดียว เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดเรามีความชอบธรรมวันนี้เราจะต้องเอาเขาพระวิหารคืนมา วันนี้นะ ทหารประเทศเขมรคุณมีทางเลือกเดียวคือคุณต้องโค่นฮุนเซนเท่านั้น คุณจะถึงจะยุติสงครามครั้งนี้ได้ ถ้าเจรจาฮุนเซนก็เป็นพระเอกดิ กูเบื่อไอ้พวกที่แม่งโง่และอวดฉลาด เรียกร้องอยู่ได้อีดอก มึงอย่าอวดเก่งมึงคิดว่ามึงเป็นรองศาสตราจารย์มึงเป็นด็อกเตอร์มึงเป็นศาสตราจารย์แล้วมึงจะเก่งกว่ากูเหรอวะ พวกมึงกับโลกสวยวันนี้โลกนี้ไม่มีสวยหรอกครับ เรียกร้องเจรจาเจรจาเรียกร้องสันติภาพสันติภาพพ่อมึงก็ดิ วันนี้เราต้องขจัดหอกข้างแคร่เราต้องเอาเขาวิหารเราคืนเราต้องเอาดินแดนเราคืนเราต้องเอาเกาะกงเราคืน แล้ววันนี้ต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้จีนเข้ามายุ่ง รู้อยู่แล้วว่าจีนเขาก็ระแวงว่าไอ้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเนี่ย ซึ่งไทยเป็นหุ้นส่วนเนี่ย มันทำให้จีนระแวงฉะนั้นเราต้องให้ความมั่นใจกับจีนว่างานนี้เราไม่ยอมให้ นาโต้เข้ามาแทรกแซงมึงดูดิครับวันนี้เยอรมันมันเป็นพี่ใหญ่นาโต้ แม่งฉลาดกันจนกูรำคาญเหลือเกินนักวิชาการประเทศนี้นะ มึงอวดเก่งมึงรู้อยู่คนเดียว ความคิดมึงต้องถูกเสมอเหรอ วันนี้รัฐบาลแม่งขายชาติหรือเปล่า เราได้เปรียบอยู่นี่มึงจะเจรจาทำไมอ่ะ คนที่ควรจะขอเจรจาคือผู้แพ้ไม่ใช่ผู้ชนะ วันนี้เราไม่สนใจวันนี้เราทวงความยุติธรรมให้กับคนไทยที่ถูกโจมตีสิ มันยิงถล่มแล้วตั้งแต่ตี 4วันนี้มึงเห็นหรือเปล่า มึงจะคุยกับมันทำไมวันนี้ไอ้ฮุนเซนมันกำลังจะไม่มีที่แผ่นดินอยู่แล้ว วันนี้มันกำลังทำให้เขมรเดือดร้อนวันนี้วิธีเดียวที่เขมรจะกลับสู่ความสงบสุขก็คือต้องโค่นฮุนเซน ถ้ามึงเจรจาปุ๊บฮุนเซนแม่งได้เปรียบทันที คุณมาร์กต้องคำนึงถึงชีวิตประชาชนก็นี่ไงคำนึงถึงชีวิตประชาชนนี่ไง มึงจะยอมให้มันยิงถล่มอะไรแบบนี้เหรอมึงต้องรีบถอนรากถอนโคนมัน ก็รู้อยู่ว่าไอ้เฒ่าสารพัดพิษนี่มันอันตรายไงนี่คือโอกาสทองแล้วที่จะกำจัด มึงอะไรก็กลัวกลัวกลัวไอ้เขารังแกนะมึงจะไม่สู้หรือมึงจะไม่ตอบโต้หรือไง ควาย โลกสวย เลอะเทอะ แล้วมึงจะมีกองทัพไว้ทำไมอ่ะ เราลงทุนกับอาวุธยุทโธปกรณ์มหาศาล แล้ววันนี้เราไม่สามารถใช้ประโยชน์จากมันหรือไง